อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ลูกค้านะผม จากนะผมโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับ ก็ มาดูรถ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ กับภูผานี่นะครับ คุณนกนะครับ อ่าก็กำลังเช็ครถกันอยู่นะครับผมว่าดูคันนี้จะถูกใจกันหรือเปล่านะครับ อ่าของของพี่เคยขับปะครับ ยังไม่เคยขับ
ผู้ครับแต่ ก็หาที่
โอ้ยอย่างไรศูนย์คือกันล่ะครับผมง่ายๆเลย <laughs> ลองลองขับเบื้องไหนนะครับ ทางก็ กำลังนะครับผมลองรถนะครับ เดี๋ยวก็ให้ลูกค้าลองด้วยนะครับผม ก็คันนี้รถปีนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรถปีเดียวเองนะครับคันนี้ อ่าแต่ว่าคันนี้น่าดูแล้วน่าจะเป็น รถที่นะครับผมดันดินกับรถหกล้อนะครับ ดูจากคมใบดันแล้วก็ นี่นะครับมีการสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับ เออแต่ก็ นะครับผมจะได้เปลี่ยนออกให้นะครับถ้าลูกค้าโอเคนะครับผมแล้วก็เรื่องของยาง อ่าก็ยังถือว่าเหลือเยอะอยู่นะครับ ว่าถือว่าใช้งานหนักอยู่นะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับทางร้านเราตรวจเช็คให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวก็จะลองรถ ดูกันกับลูกค้านะครับผมว่าจะได้กันหรือเปล่าคันนี้ นะครับ ครับลูกค้าก็ ขอลองขับดูเองนะครับผม ลูกค้าก็เคยขับ แอล ห้าสิบ แล้วนะครับ แจ้งกันมานะครับผมก็จะไปนะครับ เอ็ม หกสอง ยิ่งเป็นระบบไฮดรอลิก นะครับขับง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะครับ โอ้ เนี่ยวันนี้ตัวเล็กครับผมตัวเล็กนี่มาดูรถนะครับผมกับพ่อนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผม อ่าอันนี้เราดาวนะครับผมตัวนี้ก็มีส่วนลดนะครับ ก็จากนะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นก็เหลืออยู่ที่หนึ่งแสนนะครับผมหนึ่งหมื่นนะครับเงินดาวเราได้ตัวรถไปดันแล้วก็ผ่านหลังนะครับ ค่างวดก็งวดย่อยเดือนละสามพันสามพัน รอบปีจ่ายปีละหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นกับแปดพันอ่าหนึ่งแสน สองหมื่นกับแปดพันนะครับคันนี้ รถก็ใช้งานประมาณพันสามร้อยชั่วโมงนะครับ ลูกค้าก็ขอดูอีกคันนะครับผมจัดให้นะครับผมตอนนี้มีรถให้เลือกเยอะอยู่นะครับ เอ่อคันนี้ เอ็ม หกสอง เผื่อมีลูกค้าสงสัยนะครับว่ารถผลิตที่ไหนนะครับ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ ยู เอส Hydraulic Shuttle นะครับผม ไปแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็ตกลงจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแต่ว่าจัดเป็นมือหนึ่งไปเลยนะครับผมเดี๋ยวภูผาก็จะพาลูกค้าไปเลือกรถนะครับ อ่าเอาพี่เยี่ยมนะครับผมเยี่ยมนะครับนี่นะครับอ่าแม่เดี๋ยวมองกล้องนะครับผมเยี่ยมนะแม่เยี่ยมนะ เออ นี่นะครับ ลูกค้าก็กำลังเลือกนะครับผมว่าจะเอาคันไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจองด้วยกัน นะครับ ลูกค้าก็ มาจากโกสุมพิสัยนะครับมหาสารคามโนนนตะเล็กนะครับผมอ่านี่ก็เป็นลูกลูกค้านะครับ <laughs> คูโบต้านี่ มัสคอตตัวเล็กนะครับผม ไอ้เห็นกุญแจไว้รอแล้ว เดี๋ยวรอลูกค้าเลือกนะครับผมเดี๋ยวจะ ครับผมใช่ครับนี่นะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ก็เลือกเป็นคันนี้นะครับผมนี่ เดี๋ยวติดป้ายจองให้นะครับ ก็ดาวหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท โอเคครับผมเดี๋ยวเชิญเข้ากล้องด้วยกันทุกคนครับผมนี่นะครับอ่า เดี๋ยวเข้ากล้องครับผมเข้ากล้อง <laughs> อ่า